งานทดสอบแรงดึงเหล็ก ดี บี สิบสอง ด้วย B-BOND Epoxy สองหนึ่ง นะครับผม จุดที่สอง Recommend Load อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า กิโลนิวตันนะครับ หรือ สองจุดสี่เก้า ตัน พร้อมแล้วเริ่มครับ
หนึ่งตันครับ สองตันครับ
ตอนนี้โหลดขึ้นไปเจ็ดตันแล้วนะครับ
แปดตันครับ
แปดตันครับ
แปดจุดห้าครับ
แปดจุดห้าครับ
เก้าตันครับ เก้าจุดห้าตันครับ
เก้าจุดห้าตันแล้วครับ
วิ่งอยู่ที่ เก้าจุดห้า ตันครับ
งานทดสอบแรงดึงเหล็ก ดี บี สิบสอง ด้วย B-BOND Epoxy สองหนึ่ง หน่วยงาน Taiflex Recommend Load อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า กิโลนิวตัน หรือ สองจุดสี่เก้า ตัน จุดที่สาม พร้อม เริ่ม งานทดสอบแรงดึงเหล็ก ดี บี สิบหก ด้วย B-BOND Epoxy สองหนึ่ง จุดที่สอง Recommend Load อยู่ที่ สามสิบหก กิโลนิวตัน หรือ สามจุดหก ตัน พร้อมแล้ว เริ่มครับ
สี่ตันครับ ห้าตันครับ หกตันครับ เจ็ดตันครับ
งานทดสอบแรงดึงเหล็ก ดี บี สิบหก จุดที่สอง หน่วยงาน Taiflex Recommend Load อยู่ที่ สามจุดหก ตัน ตอนนี้ดึงไปที่ค่า Safety Factor ที่ สิบเอ็ด ตัน ผ่านครับ งานทดสอบแรงดึงเหล็ก ดี บี สิบหก ด้วย B-BOND สองหนึ่ง จุดที่สาม หน่วยงาน Taiflex ค่า Recommend Load อยู่ที่ สามสิบหก กิโลนิวตัน หรือ สามจุดหก ตัน พร้อมแล้ว เริ่มครับ
สองตันครับ สามตันครับ หกตันครับ เก้าจุดห้าตันครับ สิบตันครับ สิบเอ็ดตันครับ ก็
งานทดสอบแรงดึงเหล็ก DB สิบหก จุดที่ สาม ด้วย B-BOND Epoxy ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน TAIFlex ค่า Recommend Load อยู่ที่ สามสิบหก กิโลนิวตัน หรือ สามจุดหก ตัน ตอนนี้เราดึงไปที่ค่า Safety Factor สองจุดห้า เท่าที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลนิวตัน หรือ สิบเอ็ดจุดห้า ตัน ผ่านครับ